โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับอยู่เกม Zombie Defense ครับผมไปด่านต่อไปถึงไหนแล้ว อืม นี่เหรอโอเค มากันเลยถึงที่เท่าไหร่วะ สิบสี่สิบสามเว้ย มา ด่านน่าจะด่านเดียวเนี่ย โอ้โหแม่งดูแมปแล้ว ดูจากสถานที่แล้ว นี่มันเกียร์ไงไม่รู้เฮ้ยเฮียแม่งโอ้ยแต่ผมเกรงกลัวซอมบี้มาเว้ย มันมีอยู่นะผมซอมบี้แม่งมาจากเกิดแต่ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะด่านก่อนนี่ไม่มาใช่ไหมเออด่านก่อนไม่มาว่ะ ผมดูไม่ออกนะตอนนี้นะข้างบนตึกนี่ไม่สามารถมีใครขึ้นไปได้เพราะว่าไม่มีบันได <coughs> ข้างล่างซุ่มดูไม่ได้เว้ยโอเค รูปทรงเปลี่ยนไปเยอะมาก จากลักษณะท่าทางแล้วเราควร ไว้ตรงอ่า <coughs> ไอ้ตรงนี้มันโอ้โห ซอมบี้เข้าได้เฉพาะสองช่องไง แล้วก็ นี่นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย โอ้ยเยี่ยมไปเลยตรงนี้เราจะวางอะไรวะแม่ง ตำรวจไม่ดีไม่ดีไม่งามไม่ได้ วางเราจะวางใครดี รู้ละวางใครโอ้ยอะไรวะแม่ง เอากดแม่งเบิ้ลสองเอากดเอา ตรงนี้ครับวางบุคคลที่ชื่อว่าเลย ตรงนี้บักซอง เอ้ยงงอะทำไมตาแม่งหัวกะโหลกสองอันเหมือนกันนะพี่น้องบอกว่า <coughs> แม่ง <coughs> อ้าวโซยมาแล้วไง แล้วก็ sniper ไว้ยิงไอ้ซอมบี้แม่งขวางหน้าขวางตา แล้วก็ใครอีกวะ sniper ปืนกลนะทหารเราต้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาตรงนี้ โอเคเข้าล็อกครับผม แล้วก็ ตรงนี้มาซ้ายมือใช่ไหม โอเคหนึ่งครับยี่สิบ <coughs> มาซ้ายมือใช่ไหม วางไม่ซ้ำหน้ากันเว้ย จุดหลักคือซ้ายมือผมส่วนตรงนี้ผมก็จะวาง ไอ้ ไอ้อะไรดี เดี๋ยวตรงนี้วางปืนกลกับ อาร์ พี จี แล้วนะโอเค ไอ้นี่แม่งมาอะแกนอือหือก่อนมันยิงเข้าสิบ โอเคต้องเคลียร์ไปเลย <coughs> ยิงเข้าเว้ยหนึ่งสอง ได้ยังเงินไม่ได้เว้ยยังไม่ได้เว้ย ตรงนี้เราจะวางปืนกลไงเออ มันไม่ได้ครับปืนกล อือหือเดินมาเป็นแถวเลยไม่เป็นแถวคือมาเป็นแบบ โอ้โหขบวนเลยอะ เฮ้ยนี่เอาไหวเปล่าวะ หน่วยเก็บระเบิดใครเก็บระเบิดดี เอาไอ้เลยเก็บระเบิดไม่ได้เว้ยต้องให้ นี่เว้ยลัมโบ้เว้ยไปเก็บระเบิดไป วิ่งกลับเอาวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับโอเค กลัวผิดกลัวผิดกลัวผิด <coughs> ซ้ายมือยังไม่หมดเว้ยมาเป็นกองเลยเฮ้ยลูกซองเอาอยู่เอาอยู่ปืนกลจะมาแล้วพี่ ทหารส่งปืนกลมาแล้วโอเคปืนกลมาเรียบร้อยยิงอืมอืม ผมว่าอย่างนี้มันต้องให้ความคุ้มครองให้ดีที่สุดนะแต่รู้สึกว่าแม่งเลือด เลือดเลือดเลือด โอ้ยเกือบเอาไม่อยู่ครับผมเกือบไม่เอาไม่อยู่โอ้ยโอ้ยเอาอยู่อยู่ ยิงเข้าเปล่า ผมว่าต้องเร่งช้าๆหน่อยไม่ไม่ไว้วางใจละเริ่มไม่วางใจละ ผมกลัวผมกลัวเอ้ยเริ่มมาข้างบนครับผม ขวามือไม่มาให้โชคดีไปอย่าง <coughs> แต่ซ้ายมือต้องต้านทานให้ดีที่สุดครับผม วางใครอีกคนดี ผมว่าต้องวางไอ้เนื้อเออปีกหน้าประตูแม่ง อืม โล่มยิงไม่เข้าอ่ะเฮ้ย ตายแล้วเฮ้ยโดน sniper ยิงครับผมข้างบนนี่วางอะไรดี เกรงว่ามันจะตายเร็วนะ โอเควางปืนกากๆไว้หนึ่งปืนกัน นี่ไว้ยิงหน้าประตูนี้ เลเซอร์มันเล็งไว้ข้างบนนะเว้ยเดี๋ยวมันโดนซอมบี้ยังไงไม่รู้นะ นี่แหละคือสิ่งที่ เฮ้ยไม่อยากพูดมากเฮ้ยหมาหมาหมาข้างหลังพี่หมา เฮ้ยหมากัดกันไม่รู้เรื่องเลยโอเค ข้างบนนี่มันก็มาวะเฮ้ย แต่ถ้าเกิดสองคนนี่เอาไหวก็ก็จริงเอาไหวโอเคตรงนี้จะเป็นไม่ใช่ ไอ้นี่ละกันโอเคไว้ยิงระยะไกลเหมือนกันครับผม ส่วนนี้จะเป็น <coughs> ไอ้อาก้าไอ้ปืนอาก้าเออ นี่ปืนอาก้าได้ยังยังไม่ได้เว้ย อืม อือหืออันนี้เราปลอดรักษาความปลอดภัยให้ดีที่สุดนะแม่งเดี๋ยวตาย อาก้าโอเคอาก้ารัศมีอยู่หน้าประตูพอดีเป๊ะเป๊ะ มาข้างหลังนี่โดนปืนอาก้ายิงกันนะ ตอนนี้เหลือแค่ ส่วนตรงนี้ก็นะตกแต่งให้มันสวยงามหน่อย ตำรวจหนึ่งนายแล้วก็เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงจะมี <laughs> มีหัวหน้าของมันมา ผู้เคราะห์ร้าย สี่ร้อยบาทเว้ย นี่ความเร็วคูณสองโอเคด่านที่ห้าครับผม นี่ของด่านนะ อืมมาละแม่ เก็บระเบิดได้ไหมให้มันเก็บระเบิดไหมปลอดภัยไว้ก่อนเก็บระเบิดไป วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมซ้ายมือ ค่อนข้างดีครับผมซ้ายมือดี โอเคเก็บระเบิดมาได้เยอะเว้ย เอ้ยมึงเริ่มมาข้างบนละข้างบนนี่ อ้าวเฮ้ยเอ้ยมึงโดนอือหือ อืมเอาอยู่เปล่าเนี่ยฮะเอาไม่อยู่เดี๋ยวจะเพิ่มเลือดให้ ผมว่าชิป ชิปละชิปละชิปละผมว่าชิปละเดี๋ยว อืม อัพยกให้ก่อน เฮ้ยตรงนี้แม่งก็ ไม่ไหวว่ะ <coughs> ไหวดีว่าไหวเพิ่มยกให้เพิ่มยกให้โอเค เดี๋ยวเพิ่มยกให้ มีกำลังใจกำลังใจกำลังใจมีเปล่า มียังมียังน่าจะมีแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ง อย่างนี้แม่งจะตายแล้วว่ะ ผมว่าไม่ได้แล้วตรงนี้มันต้องเปลี่ยนนะผม สลับคนเฉยๆ อันนี้เป็นลูกซองนะ แต่รัศมีไม่ถึงว่ะ จะมันไม่ถึงไอ้ซอมบี้ให้มันเนี่ยยิง <coughs> เนี่ย ผมว่าถ้าเกิดมันเข้ามาดีไม่ว่าผมปัญหาคือยิงทะลุกำแพงเลยครับแล้วซอมบี้แม่งก็ปาพิษทะลุกำแพงมาด้วย นี่แหละคือสิ่งที่ไม่เหมือนใคร นี่ดูมันยิงทะลุดิโอ้โหดูดู นี่เห็นไหมอือหือ นี่ก็ถือว่านับว่ายอมได้ครับผม นี่ปลอดภัยดีส่วนขวามือ นี่ยังยืนเก๊กอย่างเท่อยู่ ตั้งตั้งทางไว้ให้ไว้ให้ดีที่สุด สิ่งต่อไปคือระเบิดหน้าประตู หน้าประตูระเบิดนี่เอาปาไว้ตรงข้างในเลย เห็นไหม ก็พอดีพอได้ผมแล้วก็จะเหลือใครวะ เหลือปืนไฟฟ้ามหาบังไลใช่ไหมเออแล้วก็ อาร์ พี จี เชคลืม อาร์ พี จี ครับผม อาร์ พี จี เรายังไม่วางใช่ไหมโอเค ยังไม่ได้วางนะยังไม่ได้วางแค่ อาร์ พี จี เรายังไม่ได้วางเลย ตอนนี้ เอ๊ เงินยังไม่ได้ผม เร่งความเร็วไปก่อน กลางทางไหวเว้ยไหวเว้ยข้างบนนี่ไหว ข้างบนนี่ไหวข้างล่างนี่ไหวเหมือนกัน ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ให้เยอะละ ทุกคนเอาอยู่เอาอยู่เรียบร้อย เห็นไหมแม่งโดนพิษมันยิงทะลุกำแพง เรียบร้อยผมแป๊บนึง เฮ้ยแม่งซื้อ อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี ฟลุ่มไปเลยเฮ้ยใครก็ได้เก็บระเบิดเอาอย่างงี้ เปลี่ยนคนเก็บระเบิดแป๊บ โอเคไป เอาระเบิดไฟไว้นี่ดีกว่าสลับกันโอเค อาร์ พี จี ยิงหน้าประตู มาโดนปืนยิงไปนี่ต้านทานไว้เพิ่มยศให้โอเค <coughs> แล้วเหลือใครอีกวะ ใครยังไม่วางอ่ะฮะ เดี๋ยวมาไม่ครบเว้ย อืมเหลือใครเหลือใคร ไฟฟ้าผม ไฟฟ้าพิชิตบรรลัยชิบหายกู <coughs> โอเคตรงนี้รักษาความปลอดภัยนะแล้วก็ตรงนี้รักษาความปลอดภัย ส่วนข้างบนนี้ไม่ต้องรักษาความปลอดภัยเจอไฟฟ้า เฮ้ยเอาวงไฟฟ้าแม่งน้อยกว่าเหรอ โอเคสลับกัน ไม่สลับกันโอเคครับผม ครบคนแต่ว่าไม่ครบเครื่องละ นี่ต้องตั้งอันนี้มันต้องต้องอัปเกรดให้ให้มันอยู่รอดอะ เออเดี๋ยวมันโดนยำนี่ชิบหายละ รู้สึกว่าจะโดนยำเว้ย <coughs> โอเค อ้าว อือหืออ้าวไอ้เชี่ยมาแป๊บเดียวแม่งตายเลยมาแป๊บเดียวตายเลย แล้วซอมบี้มาทางไหนวะ อือหือ เฮ้ยมาทางไหนใครไปรู้เนี่ยฮะ มาทางไหนใครไปรู้ อือหือแต่เราก็มี การป้องกันนะครับผมซึ่งก็สามารถวางได้ทั้งปืนไฟ แต่เดี๋ยว ปืนไฟตรงนี้แล้วก็ หมุนมาชี้เฉพาะหน้าประตูนี้ วางผิดก็แบบวะน่าจะวางผิดนะ แล้วน่าจะเอา ง่ายไง อือหือศูนย์เป๊ะ แปด ไงขวามือมาไง โอ้โหมาเป็นแถว มาเป็นแถวมาเป็นแถว เฮ้ยมาเป็นแถวเว้ย หนึ่งพันสี่ครับผม เฮ้ยเดี๋ยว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  ช้าๆแป๊บรู้สึกว่า อันนี้นี่มันเก็บระเบิดไว้อยู่โอเคอืมลืมไปครับไอ้บอสมันตีทะลุกำแพง ทะลุ ที่ด้านไอ้เนี่ย มันจะเอาอยู่เปล่าวะ ผมว่าตายนะเฮ้ย เอาอยู่เปล่าเนี่ยฮะ โอเควิ่งหนี ต่อไปนี้ผมว่าสามารถตั้งตั้งให้มันวิ่งหนีได้แล้วนะโอเค เยี่ย ข้างล่างปลอดภัยวิ่งหนีเสียงกลับไปที่เดิมเลยเลือดเต็มละ ไฟฟ้าช็อตโอเคยังเข้ามาโดนเลื่อยฟัน อือหือเลื่อยอ่าตีกับเลื่อยผม ตบเลื่อยอะตบเลื่อยอะ ตบพี่เลื่อยดูดูหน้าพี่แกผม อืมเห็นไหมแม่ยังกลับปล่อยพลังขึ้นเก่า โอ้โห มันยิ่งเลยฮะ แล้วก็ วางได้แล้วไอ้ชี้ไปเลยเออ นี่ไม่รู้มาทำไมโอ้ยช่างเถอะมันก็เข้าล็อกอะ โอเค เรียบร้อยเข้าล็อกเว้ย สิ่งที่เราต้องดูแลคือฝั่งนี้ครับ เรียกความเร็วได้สบายหมูตำรวจตายไปแล้วสองนาย อือหือ ที่จริงก็เหลือหนึ่งคนนะผมรู้ว่าเหลือใคร โอเคมาอยู่อย่างนี้เลย โอเคแล้วก็ใครเป็นคนเก็บระเบิด ใครเป็นคนเก็บระเบิดวะแม่งเฮ้ยเอาโอ้ใครวะแม่งไอ้นี่ไม่เอาเว้ยมันจะมีคนถือระเบิดอะ เออตรงนี้ไอ้นี่ไงเอออยู่ไหนระเบิดระเบิด yes sir ดูดูดู โดนซ้ำอย่างนี้ไหม แม่ เฮ้ยวิ่งกลับมา กลางทางยิงข้างบนข้างบน เก้า เอาวงแหวนไป โอเคเร่งความเร็วได้ครับผม มามามาเลย มามามาเลยมาเลยมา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  มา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  โอเคอย่างงี้ต้านทานไหวผมยิ่งเอายศเยอะแม่งเลือดจะได้เยอะ พ่อค้ามันอยู่เฉยไป สองพัน เก้าสิบสิบเก้ายี่สิบเก้าโอเคซื้อแล้วโยหนึ่งดาวแล้วผม กลับไปสองพันแปดสองพันแปดหนึ่ง สองพันแปดสองพันแปด อย่างนี้แม่งอาก้าอยู่เฉยมาก อาก้าไม่ถึงว่ายิงไม่ถึงวะโอเค เข้ามาเข้ามาโอเคครับผม เยี่ยมยอดอือหือ ขโมยยังเอาอยู่ สองง่ายยังช่วยยิงไปซอมบี้ ตัดคนนั้นโอเคขออีกแปดร้อย ระเบิดมาใครเก็บระเบิดอะเฮ้ย เฮ้ยอย่างงี้แม่งจะตายว่ะ เพิ่มยศให้ก่อนงั้นเพื่อความปลอดภัยครับผม เก็บระเบิดเก็บระเบิดอยู่ไงระเบิด มึงอยู่ไกลเว้ยแม่ง โอเควิ่งกลับมาได้ระเบิดใช่ไหมวิ่งกลับมาเร็วเร็วดูหมาวิ่งตามมา โอ้โหเร็วขนาดนี้เจ็ดสิบโอ้ยโรยโรยโรยเงินเงิน เอาอย่างนี้ไปเออเผื่อมันตายครับผม มีประโยชน์นะเนี่ยแม่งขว้างเนื้อแล้วก็ ให้ซอมบี้ได้กินไป ไม่ต้องมาตกอับเลย โอเคขออีกโอ้สามดาวแล้วชาวบ้านมียศสุดยอดไงอ่ะ ส่วนนี้แม่งก็อยู่เฉยๆไปนะ นะอย่าตายนะ เยอะ เฉยๆไปนะเว้ยเออ รถนี่ผมยังไม่ซื้อครับผม ซอมบี้มันมาใกล้เกิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ดูไปมึงไปมึง <laughs> มาเต็มเลยมาเต็มเลย นี่มันก็โดนไปแล้วไม่ตัวไหนมันยิงถึงเหรอเอ้ยไอ้นี่มันยิงถึงอยู่ มันยิงถึงอยู่ยิงถึง ไม่มาดูเลยแป๊บนึงแป๊บนึงใครเก็บระเบิดอะไป วิ่งกลับวิ่งกลับ โอเคเยี่ยม สิบสอง เพิ่มยศเพิ่มยศเพิ่มไปเพิ่มไปอันนี้เอาอยู่เอ้ยอ๋อลืมไปครับผม ถ้าถึงด่านต่อไปนะเลือดของแต่ละคนจะเพิ่มขึ้นมาใหม่ผมก็ว่าทำไมไม่ตายสักทีแปลว่าผมอยากให้มันตายไง เฮ้ยยังอยากตายเว้ย เอาตาย <laughs> โอ้ยไม่น่าเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ระบาดซอมบี้ระบาดชิบหายวิ่งวิ่ง ไอ้นี่ปลอดภัยกว่าไปละวิ่งวิ่งโอเค เฮ้ยใครก็ได้ช่วยมันทีดิแม่ง กูจะพามันไปไหนวะ โอ้โห เออ ยิงไม่เข้าโอเค ว่าสองคนนี้ตายแน่นอนครับผมอันนี้มันใกล้ไอ้พวกคนสุดแล้วนะ ไม่มีทางไหนจะให้มันไปแล้วผมสองคนเนี้ยถ้าแลกเปลี่ยนไม่อยากแลกนะเพราะว่าข้างบนนี้ตั้งรับไปดีแล้ว ถ้าเกิดผิดแผงมานี่ซอมบี้บุกเข้ามาตายหมดแน่นอน อืม มันก็ช่วยยิงอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมมันยิงรัศมีมันถึงอยู่แต่ว่าปัญหาคือซ้ายมือไงมันมาเยอะเกินไงอันนี้ก็เลยช่วยยิงก็มันตายก่อน อืมการประเมินผลนี่สุดยอด เยี่ยมเอาไปสี่ดาวเอ้ายังไม่ได้เหรอเอาเร่งความเร็วกัน เร่งความเร็วมันจบเร็ว อืม บ่ายสามแล้วแม่ง เร่งมายี่สิบกว่า ระเบิดตายเว้ยสิบสามแล้วเว้ย สิบสามสิบสาม โอ้โห เฮ้ยแม่งซอมบี้ระบาดโอ้โห ไอ้หมาแม่งรำคาญเว้ย เอาตายละ เก็บระเบิดเก็บระเบิดระเบิดอยู่ข้างบนนู่น ไปส่งเก็บระเบิดก่อนแล้วก็ อย่างงี้ง่ายเพิ่มยศได้แล้วยศสูงสุดยังไม่ได้เลยครับผม เก็บระเบิดโอเคระเบิดได้แล้วซอมบี้มาหาแล้วโอเคกลับกลับกลับ อุ้ยเมื่อไหร่จะได้วะเงินอ่ะฮะ อืมเมื่อไหร่จะได้ อีกหกร้อยโอเคอีกนิดนึงโอ้โหยังไม่ได้แล้วเงินกะพีครับผมเอาเฮ้ยเอา โดนไฟยังไงมันก็ไกลดีอ่ะอ่ะยังไงคลิกไปละชิบหายต้องคลิกคลิก stop ไปก่อน เฮ้ยเอาอยู่เปล่าเนี่ยฮะไอ้ข้างล่างเอาอยู่เปล่าผมว่าเพิ่มยศนี่ไม่ทันแล้วเว้ย เชื่อแม่ง อืม incoming incoming โอเค เอ้าตาย ไอหมาแม่งชิบหายหมา โอเคหมาตายโอ้โหฆ่าตายหมาหมามันตายตอนนี้แม่งชีวิตพวกเราชีวิตเหลือไม่กี่คนนะ fuck อืม fuck นี่เลยยศนี่จะเต็มแล้วเนี่ยสี่ดาวอ่ะเฮ้ย โอ้ยอย่างนี้มันก็ช่วยยิงอยู่ผมตั้งทางไว้อยู่เห็นไหมเอาเอโล่อย่างนี้เอ้างงเลย โอเคครับผม สี่แล้วงอ โอเคทุกอย่างตั้งทางไว้ไม่ไหวแน่นอนกู หมาแม่งมาเยอะว่ะเฮ้ย นี่มันควรเก็บระเบิดนะเว้ยถ้ามันตายยังอยู่ไม่ได้นะ อยากตายเว้ยเพิ่มยศให้มีกำลังใจไหมอ่า ยศมันเยอะมากอือหือหนึ่งดาวละเยอะกว่าหมูอีกอย่างนี้มันก็จะตายอีกละโอ้โห ต้องเพิ่มยศครับผมอย่างนี้มันก็จะตายอีกละเอ้ย อืมเออโดนโดนยิงไปเลยยิง โอเคเก็บระเบิดไปอยู่ข้างๆซ้ายเอง กลับกลับขึ้นไปโอเคระเบิดครบเซต ระเบิดครบเซตเว้ย sniper ยิงเลี่ยง นี่ยิงไว้ยิงยิงยิงให้มันตายโอเค เอองงเฮ้ย เล่นอะไรของมันวะ ไหม เฮ้ยซอมบี้มันไม่ตกวะเฮ้ยอ้าว ด่านสิบห้าผมเกมว่าบอสจะมาก็ไงคลิกแล้วหลับเป๊ะเลยสิบห้านี่นะอือหือ แล้ว ไอ้พวกนี้ไม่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 พกระเบิดละแล้วรัศมีการทิ้งระเบิดของนี่อยู่ไกลไกลเหมือนกันไกลเหมือนกัน ทิ้ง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 โอเคทิ้ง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 ให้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 โอ้โหเยอะเยอะเยอะ มองไม่เห็นแม่งมืดมืดมืดมองไม่เห็นอือหือ โอ้โหโอ้โหสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสามสองหนึ่งศูนย์ ครบเบอร์เรียบร้อยเยี่ยโอเคเพิ่มยศให้ โอเคนี่ก็มันก็โดนละเอ้ย ทำไมมันเยอะชิบหายวะซอมบี้ อืมเอาอยู่ไหมเร่งความเร็วให้กัน ผมว่ามาสองตัวใช่เปล่าเนี่ยฮะ อย่ามาตัวมา อืมเพิ่มยศให้กัน เฮ้ยมันก็โดนไอ้นั่งปลาพิษใส่มันเรื่องก็เหมือนกันเว้ย อ้าวตรงนี้แม่งโดนยำ ชิบหายละเอ้ยซอมบี้แม่งระบาดมา เฮ้ยไอ้นี่แม่งเพิ่มยศเยอะมึงอย่าตายเออโอเคไม่ตายผม ยอดเยี่ยม คือตอนนี้มันเหลือแค่นี้นะ ไอ้นี่ก็คนเก็บระเบิดเนี่ยเพราะว่ามีระเบิดไง วิ่งไปวิ่งไปเก็บระเบิดไปอืมเดอะแฟกเดอะแฟกเดอะแฟกโอเคแล้วก็กลับมากลับมา อืมด่านที่สิบหก ใครยิงวะใครจะยิง sniper ยิงดิโอเค sniper ยิงครับผม อ๋อไอโล่นี่หว่าแม่ง ดูดิยิงไม่เข้าเลยอ่ะเห็นไหม หืมกว่าจะเข้า อืม โอเคครับผม นี่เก็บระเบิดนี่ใส่ให้ห้าร้อย นี่ก็ใส่ให้เหมือนกันหนึ่งดาวครับผม นี่ให้อันนี้อะไรอ่ะ นี่อันนี้มันไม่ตายอยู่แล้วผมเทพไหมล่ะ แต่ที่จะตายคือไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ครับผม มันเสี่ยงจะตายมากก็ไอ้นี่ด้วยแม่งไอ้สองคนนี้เงียบเลย อืม เห็นไหมเห็นไหม อืมสองดาวไปดีนะขึ้นเลยอะขึ้นละ สามหกตัวซอมบี้มาเยอะมาเยอะ แถมด่านนี่มันโคตรยากอีก ข้างบนนี่ตั้งทางไว้เยี่ยมไปเลย อืม เข้ามาเข้ามาใกล้ยังโดนยิง แม่งดูมันยิงโอเคตายแล้วเหลือหนึ่งศูนย์เจ็ดสิบเจ็ดแล้วผม ไปไปเก็บระเบิดซอมบี้มามาเริ่มเยอะมาเริ่มเยอะไปซอมบี้ วิ่งวิ่งวิ่งไอ้อีกาแม่งไล่กัดอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูดูวิ่งวิ่งชนซอมบี้เองอะ เห็นไหมแม่งซอมบี้มาเป็นคณะเลย อือหือเอ้ย stop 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 เลย stop เลย โอ้ดูอืมจบ มึงเล่นเอาสามดาวถ้าตายชิบหายนะ ไม่พออือหือ อย่างนี้มันก็สู้กับหมาอยู่แป๊บนึงเอาระเบิดให้ก่อน เยี่ยมจัดไปปึ๊บอืม เครื่องยิงท่าอากาศยานก็ไม่เอามาเลยไม่ได้มาใส่เลย สี่ดาวแล้วผมเนี่ย มันโดนตบเท่าไหร่ รับรองไม่ตายเว้ย ฮึ่ม ให้ลูกซองดูการปะทะกันระหว่างสองฝ่าย ไม่กับซอมบี้ที่มันไม่กับซอมบี้แล้วก็หมาแม่งเดินผ่านมามันก็โดนลูกซองอ้าว ต่อสู้ดิมาไม่พอให้อะแถมเว้ย ฝัก อืม ใครเป็นคนโทรมาผมไม่รู้ <laughs> อีกหนึ่งดอกแม่งไม่โดนมาเฮ้ยโอเคโดนเต็มๆเลย คนอะ เขียนเรื่องความเร็วได้จัดไปสบายแน่งานนี้หมูหมู sniper เพิ่มยศให้แล้วกัน อย่างนี้แม่งจะตายเหมือนกันเว้ย กลัวมันตายเว้ย สองหนึ่งศูนย์เค เอ้ยที่เอ้ยกดอะไรของกูเฮ้ย หนึ่งพันเอาเอาวงนี้ไปไม่รู้วงอะไร อืม เชเว้ยสุดยอดแล้วด่านที่สิบแปดละ นี่มันนี่มันก็โดนกันโดนยำกันนะ แต่นี่มันก็โดนยำกันเฮ้ย นี่ช่วยฝ่ายไหนดีฝ่ายนี้กันเอาเลือดเยอะนะ นี่บอกว่าไอ้โล่มาเอ้ย เอ้ยงงเว้ยไอ้โล่นี่มันมามันคล้ายๆมาขวางเราเฉยๆครับผมมันไม่จริงนะ แกมันมาขวางเราอะขวางการที่เราจะยิงซอมบี้ตัวอื่นไงเออ โอเควิ่งกลับซอมบี้มาเป็นเออ เห็นไหม สิบเก้าแปดเก็บเดี๋ยวอัปเกรดอัปเกรดเร็ว หกห้า ห้าห้าห้า สี่สี่ยังสี่ สามสองหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ศูนย์เมื่อไหร่ตายพี่ตายเถอะกูขอตายเถอะโอเค สิบเก้าผม ลองสุดท้ายแล้วแม่ง อัพดาวงงมากตายไปแล้วกี่คนไม่รู้ตอนนี้ลูกตัวชีวิตก็มีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหมือนเดิมผมเจ็ดคนนะ โอ้โหเจ็ดคน อือหือมาเยอะนะซอมบี้มาเยอะซอมบี้มาเยอะไอ้นี่มันก็จะโดนฟรีอ่ะอ่ะ นี่มันก็จะโดนเหมือนกันเฮ้ยข้างล่างมันโดนยำด้วย แต่มันตีไม่เข้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่มึงอย่าตายเว้ย ให้มึงสามดาวฟรี โอ้โหไม่ตายจริงเราขอเป็นจริงเว้ย หนึ่งพันออกไป เยี่ยม ของบนนี่เอาอยู่อยู่แล้วอ่ะไปเก็บระเบิดไป เดี๋ยวด่านหน้าเราไม่อัปเกรดให้นายแล้ววะกายก็กายไปเถอะนะเราไม่สมเออเราไม่สมอะไรเราไม่ ไม่ได้หวังให้รอดนะ เห็นไหมโล่แม่งรำคาญเว้ย อย่าบอกถ้าเราซื้อโล่มาใช้มันก็อย่าหือโล่แบบนี้เว้ยขอให้มันยิงได้กันนะ ในด่านต่อไปเว้ย ต่อไปที่ว่านี่มันโคตรนานนะ แต่มาแล้วครับบอสครับผม การทิ้งระเบิดนี่ไกล แขวง แกว่งอย่างกับพัดลมหรือเปล่าฮะ ดูรัศมีแม่งการทิ้งระเบิดของคนนี้ครับ ไกลมากครับผมซึ่งบอสก็มาตัวเดียวผมผมว่าน่าจะมาตัวเดียวนะ ตัวเร็วตัวเดียวตัวเดียว เข้ามาสามสองหนึ่งโอเคสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เยี่ยม เขียวผม การต่อสู้ครั้งสุดท้ายผมไม่อัปเกรดอะไรละ ดูดูดูนี่ บอสนี่มันมันฉลาดกว่าผมมันไม่กินเนื้อนะ แต่มันโง่ตรงที่ว่ามันเดินช้าแล้วมันกินกินเนื้อแบบให้มันอ้วนก่อนที่เป็นซอมบี้ครับผม เข้ามาดูอย่างนี้เว้ย ผมดูหน้าตานี่อย่างกับมันตายแล้วผมดูหน้ามันก็สีเทาชุดก็สีเทา ตายยังวะฮะแม่งดูดิสีเทาหมดแล้วผม ยกเว้นปืนนะมีสีน้ำตาลอยู่ด้วยโอ้ยสีเทาหมดนี่ผมว่าเป็นหุ่นละผมเป็นศพตายแล้วเฮ้ย เยี่ยมผมเร่งความเร็ว อืมนาทีสุดท้าย การเอาตัวรอดของทั้งหมดเจ็ดคนครับผม อือหือ ดูดูโอ้โหสุดยอดซอมบี้เหลือสองร้อยกว่า เอาอยู่ผมว่าไม่ตายเงินอย่างนี้ไม่ตาย ไม่ตายเว้ยเงินอย่างนี้ไม่ตายเว้ย นี่ อย่างนี้แม่งซอมบี้มันก็ตกไม่มีใครช่วยมึงยิงเลยเอาตายละ เฮ้ยตรงนี้ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า เฮ้ยเก็บระเบิดมาหน่วยเก็บระเบิดไปทำหน้าที่เก็บระเบิดก็ให้มันเลยฟรีโอเคโอเค อืมให้แถมอีกสองหนึ่งศูนย์บอสไม่มีแล้วเว้ยให้เว้ยแถม เห็นไหมสุดยอดเลยข้างล่างที่ตายช่างเลยครับโอ้โห ถ้าเกมมีความรู้สึกนี่คือด่าง่ายไม่ช่วยผมแน่นอน ด่าง่ายคือเกม error error คือคือซื้อไอ้หาเนี้ยซื้อไอ้คนนี้มันไม่ได้มัน error ไม่ให้ซื้อ ว่าถ้ามีจริงก็ชิบหาย สิบแปดเจ็ดห้าสี่สามโอ้โหเหนื่อยมากเลยสองสาม ยิงยิงเคจบเรียบร้อยผมแม่กว่าจะจบกี่นาทีไม่รู้อ่ะเฮ้ยตอนนี้เงินได้แค่แปดพันกว่าอ่าอีกละแปดพันกว่าอีกละ จะมาซื้ออะไรดีอันนี้มาซื้อไม่ได้แน่นอนครับผม เรียงบนลงมาล่างชิแม่งงงละไม่รู้จะซื้ออะไรละ นี่หมื่นเหรอ อันนี้สามห้าวะมีอะไรซื้อไหมอันนี้สองพันนี่สองห้า แพงว่ะเฮ้ยอันนี้ห้าพันไอ้เครื่องยนต์ห้าพัน ไอ้ไอ้ไอ้รถเนี่ยห้าพัน โอ้โหซื้อก็ซื้อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรไว้แบบนี่สี่พันห้าจัดไป ตอนนี้เหลือสามพันครับผม สามพันครับสามพัน สามพันนี่เห็นเป๊ะเลยชัดเลยโอเคบอกหนึ่งอันโอเคผม จบแล้วในด่านนี้วันนี้ขอหนึ่งด่านครับผม เดี๋ยวก็ด่านต่อไปเป็นลักษณะแบบแบบไหนวะขอดูหน่อยแวะไปดูหน่อยขอแวะไปดูหน่อยพี่ขอแวะไปดูหน่อย ดูลักษณะแล้ว โอเค เดี๋ยวขออธิบายในตอนหน้าแล้วกันนะ โอ้ โอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะครับผมไปละ ไปแล้วเด้อ